สวัสดีจ้าทุกๆคนวันนี้พี่แบมจะพามากินมาม่า เมนูก่อนหวยออกและก็เมนูหลังหวยออกนะคะ วันนี้มาซาเด้อจ้ามัวแต่เก่งหวยอยู่มามามา มาม่า2 ห่อเบิ่งดูจ้าใส่พริกป่นเรียบร้อยป้าดพี่แบมเฮ็ดจังไดจังสิกินอิ่ม ลูกชิ้นเฮ็ดเองจ้าลูกชิ้นปลาแล้วก็ไก่สับจ้า แล้วก็มีผัก เครื่องปรุงรสมาม่าไวๆนะคะ วันนี้คืออยากกินซดน้ำมันฮ้อน ขอปรุงเพิ่มด้วยจ้ะใส่ผักชีต้นหอมผักชีไป อีก บนหัว เพราะว่ามันน้ำมันหลาย ก็ได้ปรุงเพิ่ม ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยน้ำปลาก็ไม่ให้โชว์ยี่ห้อนะ ขอใส่พริกนะคะ ใส่พริกลงไป ถ้าแต่เก่งหัวโยมาซ่า น้ำส้มสายชู กินแบบนี้เลยจ้ะ1 ช้อนโต๊ะ พี่แบมก็กินเปรี้ยวอยู่เหมือนกันนะ สีนัวบ่ล่ะบัดนี้ น้ำตาล มาม่ายี่ห้อนี้มัน ขยับโต๊ะขึ้นก่อน ขยับโต๊ะขึ้นก่อนได้จ้ะ มันกินแน่จ้ะ มามามาจ้ะ สิคนใดบ่ละจ้ะถ้วยบางไงเบิ่งดูจ้ะ โอ้ยคนบ่ได้จ้ะ มาม่า2 ห่อก็ได้หลายแต่ ข่อยสิกินอิ่มบ่นี่ แซ่บ สุดยอดเลยจ้ะ จะกินข้าวแรงได้บ่ล่ะเนี่ย มากินข้ามโพด เพราะเนื่องจากว่าเก่งหวยอยู่กับพี่สาวอยู่เนาะ เบิ่งเด้อจ้ะมาม่า ไว้ไว้ ใส่พริกป่นออกอีกก่อนเด้อจ้ะบ่เผ็ด พริกป่น เผ็ดก็กินเอาบ่ได้ได้บัดนี้พริกป่นคั่วเอง เอาพริกแห้งมาจากเมืองไทย2 โล แค่2 โลยัง กินได้2 ปีเลยจ้ะพี่แบม โอ้ย ลูกชิ้นปลาทำเองนะคะ ว่าสิเฮ็ดไปให้ลูกมื้ออื่นเฮ็ดนมจีน ยุ่งยากคงสิบ่ได้เฮ็ดล่ะจ้ะคงสิได้เฮ็ดแต่หมูแดดเดียว แซ่บมากๆเลยจ้ะ ขอคำนี้ถ่ายรูปด้วยจ้ะ ได้หวยตัวใดกันแน่จ้ะ พี่แบมคิดว่าหวยงวดนี้ มีหนึ่งเด้อ อย่าเชื่อพี่แบมเด้อ แซ่บ แซ่บจนขนคิงลุก ซอสพริกเด้อจ้ะ ไปเปิดเป็นบ่นี่ ใส่ซอสพริกเข้าไปอีกเนาะ มันไม่เผ็ด เห็นแต่บางคนบอกว่าเขากินก๋วยเตี๋ยวเขาใส่ซอสพริก พริกไทยบ่ใส่แล้วเผ็ดแล้ว มันสิเผ็ดอ่องฮ้อน ปาด มาจ้ะ มากินข้าวนำ มากินมาม่านำพี่แบม จริงๆแล้วมันก็ง่ายนะจ๊ะ มีแต่ผัก เดี๋ยวกันนี่ก็เพื่อสิตั้งกล้องได้เนาะ พ่อใหญ่ลาไปสวนจ้ะ กินให้เบิ่งละเด้อจ้ะ เมนูเส้นๆก๋วยเตี๋ยว ตะเกียบมันบ่ดีจ้ะ มันจับบ่อยู่ ไหลปึด หลุดปึด ร้านก๋วยเตี๋ยว ทำท่ากินซ่าๆเด้ เพราะหยัง ปากก็กินหูก็ฟัง ฟังว่าโต๊ะข้างๆเขาสินินทาไผว่าติ เพื่อนเว้าเล่นเด้อจ้ะ เป็นไง มื้ออื่นพี่แบมว่าพี่แบมสิไปเยี่ยมลูกจ้ะ แซ่บมากๆเลยเบิ่งดูไก่สับ ซื้อไก่สับมาแพ็คหนึ่ง สิซดน้ำให้เบิ่ง ก็บ่ได้ใส่หมดดอกจ้ะ ใส่หมดกับ นัวมากๆเลยจ้ะ ปรุงเพิ่ม ใส่น้ำส้มแน่ ลูกชิ้นปลาเฮ็ดเองจ้ะ ความเด้งดึง เอาไปทอดแล้วให้กินน้ำจิ้ม กินเป็นลูกน้อยๆ ก็พี่แบมเศษลูกน้อย ให้ใส่น้ำจีนจ้ะ น้ำยาน้ำจีน สิได้เฮ็ดบ่บูให้ลูกมื้ออื่น สีสันบ่เป็นตาเผ็ดเด้อ จะเผ็ด เดี๋ยวจักมื้อสิเฮ็ดพริกเผา เว้าถึงพริกเผา มันก็มีอยู่นี่หว่า ซื้อมาแต่ออกหู ปุ๊บยังไง บ่ได้กินจักเทื่อ เบิ่งดูเห็นบ่ ทุกคนจ้ะ บ่เว้าบ่ถึง ถ้าบ่เว้าถึงกับบ่คิด บางเทื่อพี่แบมซื้อหยังมานี่ จนหมดอายุเด้อจ้ะ จั่งหน่อไม้กระป๋องสิ ซื้อหยังมานี่จนหมดอายุเด้อจ้ะ ลืม คิดบ่ออก ข้าเฮ็ดแต่งาน <coughs> นี่ถ้าได้เปิดงานนี่สิมีเวลาขึ้นโชว์ให้เบิ่งบ่จ้ะ บ่ดอก เหลือแต่น้ำกับตอนกับผักเป็น กินหมดนี่อิ่มฮอดมื้ออื่นพุ้น บางคน ย้านเจ้าของบ่อิ่ม ใส่หลายโพดลูกชิ้น คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า กินให้มันหมด คงสิบ่เฮ็ดคลิปยาว ดอกมื้อนี้บ่มีแนวสิเว้า เพราะว่าคาแต่เก็งหวย กะก่อนหวยออกกะรอบคอบกันแหน่เด้อจ้า ซื้อมาม่ามาตุนไว้ ปลากระป๋องหมู่นั่น เพื่อหวยออกแล้ว ไข่ มาม่า สิมีแนวกิน คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า เหงื่อแตกเลยพี่แบม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กินให้หมดแล้วจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ